มาเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ทำให้แล้ว วันนี้ก็อย่าเยอะนะรู้สึกว่า ชุดรวมก็แปลกเนาะพอเราแยกนะ ชุดรวมก็ไม่เข้าทั้งหมดเนาะ แปลกดีไหม นะคะ นี้ชุดรวมของเราก็มีนะแต่ พี่ก็ไปเอาไปใส่นั่นเนาะ เป็นชุดรวมของหุ้นแล้วกันเนาะ เพราะวันนี้ดูท่าทางแล้วฮานอยเขาก็ไม่เท่าไหร่เนาะ7นอยเขาก็ของเขาเนาะ แต่เนี่ย กิจนะสิ กิจนะ ใช่ไหมกิจเข้าไหมวันนี้ของชุดรวมก็ไม่เข้านะพูดถึงเนาะ กิจก็ไม่เข้าชุดรวม กิจกับกาน่ะกาสิ ชุดกาไปเข้ากิจหมด เฉยเนาะ โอเคนะคะ ก็คงประมาณนี้ลงแล้วลงเลยนะ จะไม่ได้คิดว่าจะ ไม่ได้เข้าไปหาอีกนะ เพราะว่าพรุ่งนี้ทำงานโหทำงานไม่มีเวลาหรอกค่ะ โอ้ยไม่ได้ลุ้นเลยอะ่ะพรุ่งนี้ทำงานไม่ได้ลุ้นนะคะ ถ้าทำงานจะไม่ค่อยได้ลุ้นนะคะ จะแย่หน่อยตรงนี้ เนาะ ก็ลงให้แล้วก็เข้ามาดูกันกันแล้วกันนะคะ แล้วก็แคปหน้าจอไว้เนาะ จะได้นี่เนาะ แคปไว้แคปไว้จะได้ไม่ต้องไอ้นี่เนาะ ถ้าใครจะได้ไม่เข้ามาบ่อยๆ อยากเข้ามาบ่อยๆ พี่ก็อยากให้เข้ามาบ่อยๆนะ เข้ามาบ่อยๆก็ดีเนาะ <laughs> เออ คนเคยทำเนาะ ไม่ได้ทำแล้ว วันนี้ว่าจะไม่ทำแล้วนะ สัญญากับตัวเอง อ้าว พอแล้วพอได้ลุ้นแล้วมันเพลินน่ะ ลุ้นแล้วมันเพลินน่ะ เผื่อเข้าเผื่อปังอะไรอย่างเงี้ย เนาะ ก็จะได้ลุ้นนะ ก็จริงเนาะ ก็จริงนะคะ เวลาได้ทำแล้วมันก็มีความสุขเนาะ คนมันเคยทำเคยนี่เนาะ นะคะ แต่ไม่ต้องเยอะกันนะเบาๆนะคะ ห้ามเยอะ ดูดิ ดูนี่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  แค่เนี้ยยัง10กว่าหุ้นละ แล้วต่อไปล่ะคะ ทั้งวันนะคะ หุ้นอะหุ้นของเราทั้งวันเนาะ โอเคค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ขอทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ